สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมาหาเก็บผักนำกันเลยจ้ารอบแรกอะสาวอีสานไปหาเก็บผักกาดจองมาเรียบร้อยละได้เต็มถุงนึงแต่ว่าใส่ส่งขาสั้นไปพี่น้องจ้าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า ขาสาวอีสานโอ้ยหญ้าบาดซึ่งแสบพึ่งคัน ปานถืกใบมีดโกนเพิ่นล่ะพี่น้อง ขาสอยยับย่างอยู่ เดี๋ยววันนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องมาเก็บผักบุ้งต่อจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า รอบที่สองของสาวอีสานบ้านๆมากับอาคือเก่าพี่น้อง อาเราลุยไปก่อนละ หาทางลงกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ลงทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ผักบุ้งอันหมองนี้ละที่ว่าสาวอีสานมายกกระดุง ช่วงที่น้ำมันขึ้นนะพี่น้องจ๋าจำได้บ่เนี่ยหมองหันนะ หมองทางน้ำไหลอะลงทอ นี่จ้าหมองหันนะ ยกก็ได้ป่าอยู่พี่น้อง วันนี้กะน้ำมันแห้งก็เลยพากันมาเก็บผัก จ้า ปลอดสารพิษเด้อนี่พี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้หา ผักก็หาเก็บเองจังซี่ล่ะ ตามธรรมชาติ แดดก็ส่องพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ้ะฮอดผักบุ้งอะ เบิ่ง เก็บเอาทางใดละเฮา เรากำลังเก็บ หาเลือกเอายอดอ่อนๆนี่เด้พี่น้อง พอละ ผักบุ้งแดงพี่น้องเนี่ย ไปเบิ่งทางนี้พี่น้องมัน นี่บ่ ทางนี้จ้ะ พุ่นพี่น้องข้ามไปพุ่นกันดีกว่าเนาะ มันค่อยสิมียอดให้เก็บ เก็บเอาโลด ส่ำใดส่ำหนึ่ง นี่พี่น้อง ผักบุ้งขาวก็มีจ้านี่ สีขาวพี่น้อง สีแดงกับสีขาวปนกัน หลายหลายพี่น้องผักบุ้ง มันเลื่อแหม มันเลื่อไปทั่วพุ่นน่ะพี่น้องเป็นแปลง ปานว่าปลูกเอาไว้โลด เราก็เลือกเอาแต่ยอดงามๆเนาะจ้า เพราะว่าน้ำท่วมมันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สีสันอาจสิบ่ค่อยนั่นสดใสปานใด ผักบุ้งธรรมชาติ ปานมาดำนาโลดเนาะพี่น้อง ก้มหลังใส่แดด บ่แม่นดำนาเกี่ยวข้าวซั่นดอกพี่น้อง ปานเกี่ยวข้าวล้มมาโลดมาก้มมันเก็บผักบุ้งใส่แดดซั่นดอก สีขาวพี่น้อง โอ้ ได้หลายละพี่น้องนี่ เก็บเอาไปเทื่อเดียวหลายๆโลด ค่อยสิบ่ได้เสียเวลามาเก็บอีก คนกินก็หลายซั่นอ่านแล้วว่า <laughs> คนหาบ่มีคนกินหั้นหลาย โอ้ เต็มกำมือละอาเอ้ย วางไว้ก่อนบ่เฮาอ่ะ ใส่ถุงอ่ะ แล้วเอาไปใส่ถุงพายก่อนพี่น้อง ใส่ถุงพายกัน
หาเอากระตามาฮะ
ขนาดเนี่ยเอาอหย่างมาใส่ใหม่ ใส่ถุงนี่ก็สิเต็มละพี่น้อง เก็บเอาใหม่บัดนี้ ขึ้นแซมไปทั่วพี่น้อง ผักบุ้งก็ได้ โอ้ ลม พี่น้อง บัดนี้สาวอีสานกับสิได้พากันย่างกลับแล้วบัดเนี้ย ฮ้อนแดดหลายจ้า เก็บจั่งใดก็บ่เบิดดอกพี่น้อง มันเป็นแพเป็นแพ ยาวอาดลาดเลยผักบุ้งอะ เต็มทงเลยจ้า ตามกลางไอ้ต้นยางน้อย เขาเจ้าปลูกไว้ ปะอะ แล้วค่อยเก็บเอาไหม ป่านเอาไปเลี้ยงหมูเอาโลดเนาะ
กินเบิดนี่ล่ะ ต้องเอาทางไหนดอก
ป่านเอาไปเกลือหมูเนาะ เก็บผักบุ้งก็ได้
เหียน้ำก้นว่ะ
<laughs> สูงโพ้น สูงก็ได้ ต้นยางอันน้อยๆ อยู่พุ้น เบิ่ง สาวอีสานไปเอาอันถุงพายก่อนมาใส่ผักบุ้ง นี่จ้ะ ผักบุ้งของเฮา เอาไปให้อาก่อน หอบเต็มไม้เต็มมือแล้วพี่น้องจ้ะ ยัดใส่ถุงมันให้
โอ้ ได้ถุง
โอ้ โอ้ งามๆ พี่น้อง ยอดนะ แต่ละยอดอ่อนๆ ไปพี่น้องไปเนี่ย ย่างกลับ มาเก็บผักรอบที่สองแล้วจ้า รอบแรกก็ไปเก็บผักก้านจอง รอบสองก็เก็บผักบุ้งจ้า รอบแรกดีติ ส่งขาสั้นบ่เอาไปเนาะ ก็นึกว่าหญ้าสิบ่บาดขาบ่หกปานนี้ เดี๋ยวสาวอีสานพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องที่สาวอีสานบ้านๆแปลงไว้ยามน้ำมากก็สิได้มายกนี่ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นปากทอนี่ปากทอ หม่องนี้สาวอีสานแปลงไว้นี่ แปลงทางไว้น้ำไหล มันยามน้ำมากก็สิได้มายกหม่องนี้ละนี่พี่น้องแม่นเบิดเลยนะ เอาลักอันนี้ปักไว้พร้อมจ้า ลักขากระดุมเก่าปักไว้ ปักหมองไว้ ผักเกษตรก็งามได้พี่น้องอยู่ตะลุมก็มีเมืองหนองขอนแก่นนะ เมืองเทิงๆเดี๋ยวสาวอีสานที่พาไปสำรวจเบิ่งจ้า ว่าหนองขอนแก่นเป็นแบบใด ย่างขึ้นเทิงก่อนพี่น้องจ้า คันไข่ ฮ้อนแดด <laughs> โอ้ขึ้นยากเป็นเนินพี่น้องจ้า นี่จ้าหนองขอนแก่น อันนี้จะเป็นป่าอ้อยจากป่าอ้อยพระเจ้าปลูกอ้อย ปลูกบักกล้วยเลาะริมทางต้นบักฮุง นี่ค่ะ ไปเบิ่งหนองขอนแก่นเฮาพี่น้อง ที่สาวอีสานมายกกระดุ้งได้ปลาหลายๆมื้อนั้นน่ะ มือ 3-4 มือหลัง นี่ค่ะ พระเจ้าสิถางไว้หม่องของไผของมันเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าถางไว้เบิด ผักกระเฉดงามงามผักกระเฉดน้ำ นี่แต่ยอดอวบๆ โอ้พี่น้องปลาคือบ่อนดีแท้ละปลาน้อยนะ ปลาน้อยปลาซิวปลาขาวม่นนะ ปลาบ่อนดีจ้า จ้าพี่น้อง โอ้ปลาบ่อนดีใช่ไหมพี่น้องจ้าเป็นเต่ากระดุงมาจมเนาะ หันกับน้ำก็บ่แห้ง แต่ก็บ่อนดีดีช่วงแรงเนาะพี่น้อง จากโมงจากยามหรือพวกเนี่ยป้าปลาซิวหางแดง เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่พี่น้องจ้า น้ำมันลดลงหลายมันยวบลงหลายแล้วจ้าพี่น้อง พระเจ้าแปลงที่ไว้เป็นแถบเป็นแถบนะ แม่นเบิดเลยนะพี่น้องของไผของมัน ไปบัดนี้พี่น้อง สาวอีสานสิพากลับ ไป ไป กลับกันดีกว่าเรา ได้เวลากลับกันแล้วนะจ๊ะ ร้อนมากๆ เลย ไว้รถก่อนจ้าพี่น้อง พี่น้อง นี่จ้า งามงาม มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อากาศก็ได้ ตอนนี้น้องสาวกำลังนั่งหั่นอันนี้อยู่ นั่งหั่นอันผักกันจอง ที่สาวอีสานบ้านๆ เก็บมากับอา สุดแรกเลยล่ะ นี่จ้า งามงามพุ่น อยู่กะละมังก็มี งามพี่น้อง ผักก้านจอง อย่าเบิ่งขาสาวอีสานบ้านๆ เบิ่งกระโลดพุ้นนะ ปานถืกไม้แส้ฟาดพุ้นนะ ขาสร้อย ปานจะว่าไม้แส้ฟาด แฮ่งฮ้ายกว่าอันถืกใบมีดโกนพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย หญ้าอันเหนียวๆ คือจั่งตีนกับแก้เห็นไหม พุ้นนะ แม่นเบิดเลย พุ้นนะ พี่น้อง นี่จ้า งามงาม มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อากาศก็ได้ ตอนนี้น้องสาวกำลังนั่งหั่นอันนี้อยู่ นั่งหั่นอันผักกันจอง ที่สาวอีสานบ้านๆ เก็บมากับอา สุดแรกเลยล่ะ นี่จ้า งามงามพุ่น อยู่กะละมังก็มี งามพี่น้อง ผักก้านจอง อย่าเบิ่งขาสาวอีสานบ้านๆ เบิ่งกระโลดพุ้นนะ ปานถืกไม้แส้ฟาดพุ้นนะ ขาสร้อย ปานจะว่าไม้แส้ฟาด แฮ่งฮ้ายกว่าอันถืกใบมีดโกนพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย หญ้าอันเหนียวๆ คือจั่งตีนกับแก้เห็นไหม พุ้นนะ แม่นเบิดเลย พุ้นนะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สาวอีสานบ้านๆ ก็ขอขอบคุณ FC สุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจและติดตามช่องน้อยๆ คนนี้ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ